สวัสดีครับผมพบกับช่องซุปเปอร์จิ๋ววินเทจนะมาเปิดกระสอบ mixarmy อีกลูกหนึ่งนะทุกคนป้ายส้มอีกแล้วนี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างครับผมนะ ป้ายส้ม mixarmy นะครับผมไม่เปลี่ยนนี่ตัวอะไร มาทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้อะไรบ้างนะ รีวิวให้บ่อยมากไป นี่นะป้ายส้ม mixarmy นะครับผมหนึ่งร้อย แอล บี เอส ประมาณร้อยตัวบวกลบนะอยู่ที่ว่าได้อะไรแต่ส่วนใหญ่จะเกินร้อยตัวนะ ตัวแรกเป็นอะไรเอ่ย เสื้อนะเป็นเสื้อนะครับผมนะนี่ กางเกง อันนี้อะไรเสื้อนะครับผม เป็นเสื้อ half zip นะตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลายทหารทั้งลูกนะ กางเกง เป็น จำไปขาแบบนี้นะลายทหาร ดูว่าเราจะได้ป่าไม้เยอะหรือเปล่านี่นะ อันนี้เลยสเวตเตอร์ตัวนี้สวยเป็น Under Armour นะสเวตเตอร์หัว ไว้ตรงนี้นะครับอะไรนู้น บ็อกเซอร์นะ บางลูกมีไซส์เด็กปนมานะทุกคนกางเกงนะครับผม ไซส์สามหก มีทั้งกางเกงเสื้อยืดนะสเวตเตอร์แจ็คเก็ตแล้วแต่จะออกนะ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับขายก็ขายงานประมาณไหนก็ดูได้ นี่กางเกงเลกกิ้งนะ อันนี้อะไรขายาวหรือเปล่า เป็นขายาวนะ Wrangler ตัวนี้ ไซส์ดีหรือเปล่า ไซส์สามหกนะขายาว ขายาว Wrangler Under อีกแล้วกางเกง ส่วนใหญ่จะติดแบรนด์เยอะนะครับผมนะ เลกกิ้ง กางเกง เลกกิ้ง เดี๋ยวขอดึงตรงนี้หน่อยสเวตเตอร์หรือเปล่าสเวตเตอร์ hood นะทุกคนเป็นลายป่าไม้ เนี่ยสเวตเตอร์ hood นะครับผม เฮ้ยแจ็คเก็ตป่ะโอ้ไม่ใช่กางเกงกางเกงนะ ดูไปเรื่อยๆครับผมว่าจะได้อะไรบ้าง กันลมรัสเซลนะนี่ กันลมกันแดดใส่ได้ลายทหารนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลายทหารทั้งลูกนะ โอเคเลกกิ้ง ลูกนี้เลกกิ้งหลายตัวอยู่นะเนี่ย บนบนนี้มีแต่เลกกิ้ง กางเกง อันนี้อะไรอาดิดาสนะครับผมนะนี่ อันไหนย่อยๆโยนเลยนะครับ ตัวนี้สวย โอเคสเวตเตอร์ ขาสั้น ไซส์ดีป่ะยี่สิบเก้านะขาสั้นไซส์ยี่สิบเก้า ขาสั้นขายาวขาขายาวนึกว่าขาสั้น ลายทหารไซส์ดีอยู่ อันนี้อะไรเดี๋ยวสเวตเตอร์ป่ะสเวตเตอร์ hood มาอีกตัวนึงแหละสเวตเตอร์ hood ป่ะ โอเคเอาแล้วครับ อ่าลายทหารเขียวมาเลย กางเกง กางเกงออกเยอะนะลูกนี้ อันนี้ก็กางเกงเลกกิ้งนะเอ้ยไม่ใช่สเวตเตอร์นะครับ สเวตเตอร์ hood ลายทหารงานขายเยอะนะ อันนี้อะไรเสื้อยืดหรอเสื้อยืดป่าไม้นะ โอ้ตัวนี้สวยอยู่ สวยเลย Under ใหม่ตัวนึงนะ นี่ ลายทหารตัวนี้สวยเลยไซส์ใหญ่ด้วยนะสเวตเตอร์ hood Under Armour นี่งานป้ายเลยนะครับผม กางเกงเลกกิ้งสวยๆเลยนะทุกคนใครมีที่ขายอ่ะแนะนำลูกนี้แต่บางลูกก็ไม่ออกนะเลกกิ้งบางลูกก็ออก เกงขายาว เลกกิ้งเฮ้ย โอ้สวยๆดูผิดหรือเปล่า เป็นสเวตเตอร์ hood เหมือนกันลูกไหนออกสเวตเตอร์ hood เยอะเนี่ยออกสเวตเตอร์ hood เยอะนะ สวย คุณติด ขาสั้นสามส่วนนะตัวนี้ เลกกิ้งอีกแล้วลูกนี้เลกกิ้งหลายตัวนะ ลัคกี้แบรนด์ อันนี้เป็นหกสิบนะ ปลายปากตัวนึงนะครับผม เกง อันไหนก็เยอะเลยนะ สามส่วน ไปอะไร ของโอนาวีนะ โอ้ขึ้นมา เฮ้ยสวยอยู่ ขาสั้นนะครับผม กางเกงอะไรแล้ว ขาสั้น กางเกงโอ้ยตัวนี้สวยนะเอวดีด้วยขายาวนะน่าจะเอวสามสิบได้นะครับผม สวยอยู่ กางเกงนะครับผมเกงเยอะอยู่นะ กางเกง เลกกิ้งอีกแล้ว มาพร้อมนี่เลย ห้อยมาเลย เกง เลกกิ้งหลายตัวนะลูกนี้ ประมาณครึ่งทางได้นะครับผมเนี่ยกางเกงอีกแล้ว กางเกง ตัวนี้สวยปลายขาจำหรือเปล่า โอเค ไป กางเกงขาสั้นนะ ขาสั้น โอ พี ขาสั้น กางเกงโอ้เกงเยอะนะ กางเกงอีกแล้วสเวตเตอร์ hood Under sweater hood นะของ Under นะครับผมเนี่ยตัวนี้น่าจะไซส์เล็กนะไซส์ S ได้ครับเดี๋ยวดู Wrangler นะกางเกงสามส่วน สามส่วน Wrangler อืมแขนยาวตัวนี้สวย กางเกง ติดกางเกงเยอะนะตรงนี้ กางเกง กางเกงเยอะนะกางเกงเยอะมาก อันนี้อะไร เป็นกางเกง แขนยาวผ้าโพลีนะ แขนยาวผ้าโพลีลาย Mossy Oak แบบนี้ ลาย Mossy Oak
อืม
กางเกงแล้วนะ
หาย
โอ้ขนาดนี้สวย อืมตัวนี้สวยบาวนิ่ง บาวนิ่งนะ น่าจะประมาณ สอง เอ็กซ์ ได้ ลองสเวตเตอร์ฮูดหลายตัวนะรีบอกนะครับเกงแบนขายาว อันไหนย่อยๆโยนก่อนนะแล้วมาดูอีกทีว่าได้อะไรบ้างเกงเลกกิ้ง ติดติดเสื้อเด็กมาตัวนึงนะ ของสวิต เด็ก แจ็คเก็ต ไปเล็กไหม อันนี้อะไรเลย เหมือนเสื้ออ๋อสวิต hood เป็น hood นะ ลาย Mossy Oak แต่ไซส์เล็กนะมาไซส์เด็กอะผมว่า อยู่ข้างล่างอะ ไปดูอันนี้อะไร กางเกงด้วยอุ้ยกางเกงว่ะ Wrangler มาแล้ว Wrangler นะแต่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มีเอ่อปะปะขาด้านหน้าน่าจะไซส์ใหญ่ กางเกง Wrangler นะครับผมปะมาสเวตเตอร์ hood เทียวทีนะ sweater hood ลูกนี้ออกสเวตเตอร์หลายตัวนะ เดี๋ยวข้างล่างอีกนะข้างล่างอีก อันนี้อะไร เขียนอยู่ อ่ะ แจ็คเก็ตหรือเปล่าไม่ติดไซส์เล็กอะ Mossy Oak นะติดไซส์เล็กหน่อย Mossy Oak นะครับผม กางเกงตัวนี้สวยอันเดอร์ ขาสั้นสวยใหญ่เลย โอนาวีนะนี่ แจ็คเก็ตแบบนี้สวย นี่ ดูดูไปเรื่อยๆนะครับว่าออกประมาณไหนบ้างนะ แต่ละลูกไม่เหมือนกันนะมากน้อยไม่เหมือนกันเสื้อกั๊ก กางเกง กางเกงทหารกันนะกางเกงออกเยอะนะพวกนี้ เสื้อกั๊กนะครับผมนะเสื้อกั๊กลายทหารโอนาวีนะ อันนี้อะไรเอ่ย เป็นเสื้อลายทหารนะฮูแจ็คเก็ตฮูด ตัวเริ่ม เสื้อผ้าโพลีนะลายดิจิตอลสีแดง อันนี้อะไรเอ่ยไหนบอกเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กนะลายวูดแลนด์ลายวูดแลนด์อเมริกานะงานเก่าก็ อเมริกานะเป็นเสื้อกั๊ก สวยอยู่ ว่างานเก่าไม่ได้ไปซิปเงินนะงานเก่า สุดท้ายฝาไม้โอ้ไซส์เล็กนะเป็นโคลอมเบียครับผมนี่ตัวนี้ไซส์เล็กหน่อยนี่นะครับตัวสุดท้ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครสนใจกระสอบก็ทักมาสอบถามได้นะ ขอบคุณครับผม